สวัสดีทุกๆคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องอูอู Channel นะคะ วันนี้ค่ะทุกคนเข้าสู่ช่วงระบายกับเราเปล่า วันนี้ค่ะขอเป็นการระบายส่วนตัวของเรานั่นเอง ซึ่งเห็นข้างหน้านี้นะก็คือเรื่องครอบครัว Family นั่นเอง ซึ่งจะบอกว่า ถ้าเราเล่าเราจะมีเสียงแบบน้ำตาคลอหน่อยก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะ บางทีมัน sensitive กับเรา นะคะ ก่อนที่จะไปดูคลิปนี้กันนะคะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ค่ะ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องนี้ด้วยนะคะ ช่องอูอู Channel ด้วยนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเราเป็นคนระบายเองเนาะ เพราะเรื่องนี้มันจะ sensitive กับเราจริงๆ เพราะว่าเราเจอกับตัวตลอดเลยค่ะ ครอบครัวเราเนี่ยมันก็จะแบบประมาณว่า มีคุณพ่อคุณแม่เนาะ มีเราเป็นพี่คนโต ส่วน เรามีน้องสาว2คน นั่นก็คือคนกลางกับคนเล็กนะคะ คนกลางเนี่ยชื่อบิว คนเล็กชื่อแก้ม ทุกคนอาจจะดูงงว่า เอ้ยทำไมแบบว่าพี่กับน้องมันชื่อไม่เหมือนกันนะ เราชื่อบี คนกลางชื่อบิว คนเล็ก ชื่อแก้ม ทำไมคนสุดท้ายถึงเป็นกอไก่ ที่บ้านเราค่ะ คุณย่าเนาะ เขาตั้งชื่อเราเป็นคนแรก หลานผู้หญิงคนแรกเนาะว่าเป็นบอใบไม้ จากนั้น ก็บอใบไม้มาตลอด มันจะมี หลุดมาแค่2ชื่อนะคะ มี ลูกพี่ลูกน้องนะคะ ฝั่งคุณ ลุง ต้องเรียกว่า ชื่ออาออ่างเนาะ คนเล็กเรานะคะ ชื่อแก้ม เพราะว่ามันบอใบไม้เยอะแล้วเนาะ ก็เลย ให้ตั้งชื่อว่าแก้มไปเลยจบ ถามว่าตอนนี้ครอบครัวเราเป็นไง พ่อแม่แยกทางกันอะจะบอกว่าพ่อแม่แยกทางอะ คือ มันเป็น ตั้งแต่เราเด็กๆแล้วนะคะ คุณแม่เล่าให้ฟังเนาะ คุณแม่เล่าให้ฟังว่าตอนสมัยเราคลอดมาใหม่ๆแล้วเพิ่งได้1ขวบ เราไปอยู่กับคุณแม่ที่บุรีรัมย์ แต่ไม่รู้สาเหตุตอนนั้นคืออะไรเนาะ ก็คือย้ายไป ได้สักประมาณ2-3ขวบมั้ง อันนี้คุณแม่เล่านะจำไม่ได้เหมือนกัน 2-3 ขวบ เราก็กลับมาอยู่ที่นครปฐมเนาะที่เราเกิดอะเราเกิดที่สมุทรสาคร มันก็ดูซับซ้อนหน่อยนะ เกิดที่สมุทรสาครนะคะ ตอนประมาณยังไม่ใกล้1ขวบเนี่ยไปอยู่บุรีรัมย์ พออนุบาล2 3 2ขวบ3ขวบเนี่ยก็คือมานครปฐม ตั้งแต่อนุ พอขึ้นป.1 คุณแม่ ทะเลาะกับคุณพ่อเรื่องอะไรเราก็จำไม่ได้เหมือนกันเนาะ คุณแม่ย้ายไปแบบว่าคุณแม่ตอนก่อนทำเป็นแบบว่าสาวโรงงานอะเย็บผ้าทุกคนเป็นตอนนั้นสมัยก่อนเขาเป็นเย็บ ถุงก๊อฟอะรายได้ดีมากตอนนั้น ไปอยู่ที่ปทุมค่ะ แล้วเราก็จะประมาณว่า จันทร์ถึงศุกร์อยู่กับคุณพ่อ เสาร์อาทิตย์เราอยู่กับ คุณแม่แต่ถ้าช่วงปิดเทอมเนี่ยเราก็จะเป็นคนบอกพ่อเองว่าขอไปอยู่กับ แม่ละกันนะคะก็เลยปิดเทอมช่วงนั้นก็คือไปอยู่กับคุณแม่เลย แล้วที่นี้ค่ะทุกคน เราจะเป็นตอนป.2น่าจะเป็นประมาณป.2 ป.2 ป.1นี่แหละทุกคน เหมือนแบบพ่อแม่ก็มาคืนดีกันเนาะแล้วก็ คืนดีกันแล้วก็เราก็ให้กำเนิดน้องคนกลางนั่นคือบิวนั่นเองนะคะ จากนั้นมาก็ไม่นานก็แบบว่าก็เหมือนกับแบบครอบครัวจะดีนะคะทุกคนแต่ว่า ตอนเราม.2 ม.3ค่ะ ไอ้ม.3ตอนม.3เนาะจำไม่ได้ว่าตอนนั้นอะเขาเถียงเรื่องการเรียนต่อของเราเราอยากเรียนแบบว่าตอนนั้นอะคือแบบว่าในหัวเราคิดแบบ 4 5 6แต่คุณแม่ก็แบบว่าขอเป็นสายแบบสายพาณิชย์ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเขามีที่เขามีรุ่นเขามีแบบเพื่อนที่เขาสนิทกันที่โรงงานนะคะเขาบอกว่าเรียนที่นี่ไหมมันก็ได้เหมือนกันพ่อเราก็บอกว่าเรียนตรงนี้ไหมสาย4 5 6อะไรอย่างเงี้ยซึ่งความที่เราตัดสินใจทีหลังคือขอไปเรียนสายพาณิชย์เนาะ ค่าเทอมตอนนั้นก็ไม่แพงอะค่ะทุกคนตอนนั้นเราเรียนปวชปวส เนาะที่วิทยาลัยอาชีวศึกษาจุดๆๆแค่นั้นเลยนะคะเดี๋ยวค่อยไปเล่าเรื่องนี้หลังเนาะ ทีนี้ประเด็นคือว่า ตอนเรา15ม.3อะทุกคน ตอนเรา15ม.3เนาะคุณแม่ก็เหมือนแบบท้องตัวเล็กซึ่งตอนนั้น จะพูดว่าไงอะ แม่ทะเลาะกับคุณพ่อหนัก มากๆหนักถึงขั้นว่าเราก็แบบ เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นตอนนั้นมันแบบเป็นหัวเลี้ยวหัวต่อของเราเนาะมันความแบบว่า ไม่ได้สนใจอะไรเนาะแต่พอมารู้ทีหลังแล้วแบบ คุณแม่ค่ะเกิดตอนขับอะคือแม่เปลี่ยนที่แล้วเนาะค่ะคือเขาไปทำที่อายิโนโมโตะปทุมเหมือนกันนะทุกคน ตอนนั้นทะเลาะกันแบบหนักมากแม่ขับรถแม่คือถ้าถนนทำงานกะดึกอะทุกคน นอนจนถึง5 ทุ่มแล้วก็อาบน้ำกินข้าวขับมอเตอร์ไซค์ไปทิ้งถึงประมาณเที่ยงคืนครึ่งเพื่อนทำเข้าทำงานแล้วตื่นมาแล้วก็ถึงเช้าแล้วก็กลับมานอนต่อทุกคน ตอนนั้นจำได้ว่า ตอนนั้นเรานอนอยู่ค่ะทุกคนแล้ว ได้ยินเสียงร้องไห้ซึ่ง รู้ว่าคือเสียงแม่ เป็นคนร้องไห้แต่เราก็ไม่ได้รู้สาเหตุว่ามันเกิดอะไรขึ้นใช่ไหมคะ พอเราตื่นขึ้นมาเห็นแม่นอนแล้วก็แบบเปิดพัดลมไว้ทิ้งไว้แล้วก็รีบไปโรงเรียนตอนนั้นม.3เนาะก็รีบไปแบบว่าช่วงนั้นติวโอนิตด้วยแหละค่ะทุกคน กลับมาถึงบ้านนะคะ เราก็เหมือนแบบเดินเข้าบ้านใช่ไหมคะ เห็นสภาพคุณแม่แล้วแบบ ตอนนั้นน่ะคือจะร้องไห้ก็ร้องไห้ไม่ได้นะทุกคนมันแบบ ไม่อยากร้องไห้อะเห็นสภาพแม่คือรถเขาไปคว่ำมาค่ะรถเหมือนมอเตอร์ไซค์คว่ำเนาะ แล้ว เราก็ไม่รู้ว่า แม่ท้องตัวเล็กอยู่อะค่ะแต่แม่เขาก็รู้แล้วว่าเหมือนท้องอ่อนๆอะทุกคนเขาเห็นเข็มกลัดที่เขาติดอะเนาะ แล้วเห็นแบบตัวเล็กคือภาวนาคือตัวเล็กอย่าเพิ่งเป็นอะไรนะอะไรอย่างเงี้ย แต่แค่พูดในใจแค่นั้นแหละค่ะทุกคนมันไม่แบบ พูดไม่ได้อะทุกคนมันถึงขั้นหนักว่า ตอนที่คลอดตัวเล็กอะค่ะคลอดตัวเล็ก แม่เราจำเป็นต้องไปอยู่ข้างนอกคือแม่เราเหมือนเขาทนไม่ไหวจริงๆ ขอไปอยู่ข้างนอกซึ่งตอนนั้นจำโมเมนต์ได้ดี เลย คือ แม่พูดกับตัวเล็ก ที่คลอดได้ประมาณ4 เดือนว่าพูดกับคนกลางก่อนว่าดูแลน้องดีๆด้วยนะ พูดกับเราว่า ดูแลน้อง2 คนด้วยนะ โตแล้ว แม่ไม่อยู่ ก็ ดูแลดีๆแล้วกันนะ ส่วน เรื่องค่าใช้จ่ายแม่ก็จะช่วยเหมือนเดิม ก็ เลยแบบ โมเมนต์จำได้คือร้องไห้ หนักมาก ก็คิดสภาพทุกคนตอนคืนตกมาร้องไห้แบบไม่มีเสียงอะ คือ3 วันไปโรงเรียนช่วงนั้นคือตา บวม มากแต่ก็ต้องแบบไม่สนใจอะไรก็คือก็แบบ คุณแม่ไปอยู่อยากไปซื้อตุมเสร็จมันก็เกิดแบบ คุณแม่มาพูดกับเราเหมือนกับทักแชทโทรมาบอกว่า เดี๋ยวแม่ต้องย้ายไปอยู่ที่พัทยานะ คือคุณแม่ก็ต้องจำเป็นเพราะว่า จนจำได้ว่า เราเคยแบบว่า คุยกับแม่บอกว่าอย่าไปหาแม่อะไรอย่างเงี้ยแม่ก็พามาแล้วเอาตัวเล็กไปด้วยแม่ก็พาตอนแรกคือตัวเล็กจำแม่ไม่ได้เลยอะทุกคนจำไม่ได้เลยแต่เราก็ช่วยแบบกล่อมว่าตัวเล็กก็ชอบเรียกตัวเล็กตัวเล็กเรามีแม่นะ ก็พูดตลอดว่ามีแม่แต่แบบ ฝั่งพ่อเขาพูดว่า แม่ไม่มีแม่ไม่อยู่ แต่เราก็ต้องพูดว่าตัวเล็กเรายังมีแม่อยู่นะ แม่เราอยู่ไกลเนาะเดี๋ยวว่างๆพี่จะพาไป ตอนแรกตัวเล็กกลัวแม่มากเราจนพูดกล่อมกล่อมจนแบบ สุดๆอะค่ะทุกคนจนตัวเล็กจำได้ว่าเนี่ยคือแม่ของตัวเล็ก ณปัจจุบันตอนเนี้ย จำได้ค่ะเพราะว่า จำได้ว่าตอนที่เรามาเรียนอยู่หออะค่ะแล้วคุณแม่มาทำเรื่องที่เป็นต้องเป็นผู้ปกครองให้คนกลางว่าตอนนั้นคนกลางเนี่ยเขาจะเข้าม.4 เนาะ ย่าเราได้ยิน คือเหมือนเขาไปพูดกับ น้องเราอ่ะบิวว่า ใครเป็นผู้ปกครอง น้องก็บอกว่า แม่เป็นผู้ปกครองประถมนิเทศเนาะ แม่เล่าให้ฟังว่า เอาตัวเล็กมาตัวเล็กคือไม่ยอมกินข้าวเลยตอนนั้นคือเราทำงานอยู่ทำงานพาร์ทไทม์ที่บาร์บีคอนนะคะทุกคน ไม่กินข้าวเลยพอเห็นแม่มาตัวเล็กจำได้เราก็รู้สึกว่าเฮ้ย ดีใจนะที่ตัวเล็กจำได้ถึงใครจะกอหูอะไรแต่เราก็พูดว่าตัวเล็ก เรามีแม่นะ เราเวลาแม่คอเนี่ยตัวเล็กก็จะเขินไม่พูดอะไรเงี้ยแม่คอหอมาอะไรเงี้ยหรือเราคอไปหาแม่น่ะก็ให้คุยกับตัวเล็กก็เลยประมาณว่า เฮ้ยตัวเล็กนี่แม่เรานะอะไรอย่างเงี้ย ตัวเล็กคือแม่พูดว่าตัวเล็กจำได้ว่าเนี่ยแม่นะ ตัวเล็กกินข้าวตลอดเลยไม่เล่นโทรศัพท์คือ ช่วงที่แบบเรามาอยู่หอทุกคนจนถึงปัจจุบันเนี้ยตัวเล็กติดโทรศัพท์หนักมากเราก็เหมือนประมาณว่าอาจจะไม่เล่นโทรศัพท์ตัวเองจะให้ตัวเล็กรู้ว่าเราไม่เล่นโทรศัพท์นะให้ตัวเล็กเหมือนแบบพยายามแบบว่าเรียน ห้ามเล่นโทรศัพท์ แล้วก็ หัดกิจกรรมคือวาดรูปหรือไม่ก็ให้หัดเขียนคือเราจำได้ว่าช่วงกักตัวเสร็จเนี่ยตอนนั้นช่วงหางานด้วยค่ะ ตัวเล็กเขาเรียน น้องแก้มเรียกตัวเล็กมาตลอดแก้มเนี่ยเขาจะเรียนแบบว่า work from home แบบเรียนออนไลน์เนาะ ไม่เขียนคือเล่นโทรศัพท์อย่างเดียวจนถึงกระทั่งว่าเราต้องไปสอนแล้วก็แบบว่ายึดโทรศัพท์มาก่อน อะไรเงี้ยบอกว่าเขียนก่อนทำงานก่อนอะไรเงี้ยก็เลยแบบ มีช่วงนึงที่ แก้มร้องไห้แบบว่าติดโทรศัพท์หนักมากเลยแบบ ก็พูดว่าแก้มทำการบ้านให้เสร็จหมดก่อนเดี๋ยวพี่ตรวจถ้าไม่ถูกก็ยังไงก็เหมือนหัดที่น้องเขียนใหม่อะไรใหม่หมดเลย อะค่ะแต่ตอนนี้ย้ายมาก็คือแบบ ไม่รู้ว่ายังติดโทรศัพท์เหมือนเดิมไหมแต่ช่วงกักตัวคือเราไม่ได้หาน้องเลยคือแบบว่าอย่าให้น้องเข้าใกล้เลยเพราะว่าช่วงที่ติดโควิดอะมันไม่อยากให้เชื้อน้องเนาะแค่คนกลางแบบว่าเอาของไม่แขวนหน้าประตูนะเดี๋ยวเราเป็นคนหยิบเองอะไรอย่างเงี้ย จน ถึงเนี่ยล่าสุดค่ะคุณแม่ก็จะลงมาแต่ไม่รู้ว่าตัวเล็กเนี่ยเขายังไปเรียนน้องก็อยากให้แบบว่า ช่วงปีใหม่หรือไม่สงกรานต์เนี่ยเราจะลงไปหาแม่ใช่ไหมคะก็คือจะพยายามตะล่อมคนกลางว่าให้พาแก้มมาพาแก้มมาซึ่งข้ออ้างเขาจะมีกันว่าตัวเล็กมันตัวเล็กตัวเล็กเนี่ยจะเด็กเกินไปพาไปไม่ได้ คือ8 ขวบ 9 ขวบ 10 ขวบแต่น้องก็อยากให้น้องมาหาแม่อะไรเงี้ยแล้วแม่ขึ้นมาเนี่ย ถ้าแม่ขึ้นมาเนี่ยก็จะเหมือนแบบว่า ตอนนี้ก็ไม่ได้กีดกันให้เจอกันเนาะแต่คนแต่มันจะลำบากตรงที่ว่า เจอยากกันนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนอันนี้คือสิ่งที่เราระบายเรื่องครอบครัวเรามันก็ไม่ได้แบบว่ามันมีความสุขบ้างมันส่วนมากคือก็แบบตามที่เราเล่าอะค่ะทุกคน มันก็เป็นส่วนหนึ่งสาเหตุส่วนหนึ่งที่ทำให้เราเป็นซึมเศร้าได้เพราะว่าความที่แบบว่า ช่วงนั้นอะ15 16คือ มันเหตุการณ์เยอะมากเยอะที่แบบ เครียดจนหนักมากและเป็นซึมเศร้าได้ความรู้สึกคือเราก็ถึงแม่จะแบบ ตีเราอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า เราก็แบบเอาแม่น้องเราเข้าใจว่าที่แม่สอนอะอยากให้เราแบบว่า ตอนนั้นจำได้ว่า ทำกับข้าวไม่เป็นเลยแต่แม่สอนแบบทำไม่เป็นก็แบบจะตีนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเขาก็ด่าอะไรเงี้ยแต่รู้เราเข้าใจว่าที่เขาด่าเขาตีเพราะว่า เขาอยากให้เราแบบว่าทำอะไรเป็น แต่ความที่แม่ตีเราเสร็จแม่ก็แบบหา อยากมาทาเนาะ เหมือนกันนะทุกคนที่แบบ อยากมาทาแล้วเขาก็จะถามทุกครั้งถ้าสมมติว่า เราไม่มีเงินใช่ไหมคะเขาก็ถามว่ายังมีเงินใช้ไหม ถ้าไม่มีก็บอกเขาโอนมาให้แต่ช่วงนี้ตอนนี้เราทำงานเนี่ยเราก็แบบบอกเขาทุกครั้งว่าเราจะซื้ออะไรอะไรอะไรซึ่งล่าสุดก็คือ iPad เนาะ บอกเขาว่าผ่อนเขาก็บอกโอเคก็เขาก็ตอบเราว่าโอเคให้เราผ่อนเพราะว่า โน้ตบุ๊กเขาไปให้น้องเนาะเราต้องการมีการผ่อน iPad เพื่อเอามาทำงานนะคะ แม่โอเคแล้วแม่พูดว่าอย่า เหมือนแม่พูดว่าทำอะไรทำไปเลยผ่อนก็ผ่อนไปเลยก็คือสิทธิของเรา แค่นั้นเองค่ะก็นี่คือช่วงระบายกับเราเปล่าอันนี้คือความระบายของเราส่วนตัวใครที่ เป็นแบบเราสามารถคอมเมนต์มาได้หรือ ครอบ อยากจะระบายเรื่องอะไรสามารถคอมเมนต์มาได้แต่เราจะไปช่วยเราจะเป็นเหมือนแบบตัวแทนเนาะรับปรึกษาได้ แล้วก็ช่วยแก้ปัญหาให้คุณได้ เช่นกันนะคะวันนี้ก็ขอลาไปก่อนก็อย่าลืมฝากกดไลค์ค่ะกดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องนี้ด้วยนะคะวันนี้ก็ขอลาไปก่อน